เพิ่งหัดขับรถได้ใบขับขี่มาหมาดๆอยากได้รถคันแรก 5 ประตูไม่ได้ขับทุกวัน อยากได้รถสวยมากนั่นแหละ ซื้อมาเพื่อขับไปทำงานบางวันแล้วก็ขับไปเที่ยวใกล้ๆในเมืองนะครับ ขับยังไม่ค่อยเก่งอยากได้รถที่คล่องตัวและขับง่าย
ก็คือใช้มือถือพิมพ์
มีงบไม่เกิน 300,000 แนะนำคันไหนดีครับ Swift March Note หรือถ้า 4 ประตูก็เป็น Vios ขอบำรุงรักษาง่ายราคาไม่แรงเป็นพนักงานเงินเดือนน้อยครับ
มือหนึ่ง Celerio เลยไหมมือหนึ่ง Celerio แต่ถ้าจะเอามือสองเคสนี้
300,000
300,000คือมันได้หมดทั้ง 3คัน
มัน ใช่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 
แต่ถ้าคุณเอา Nissan Note อย่างน้อยคุณก็จะได้รู้ว่าช่วงล่างกับพวงมาลัยที่ดีเป็นยังไง
อืมอืมอืม
อื
แต่อืดชิบหายเลย
ม
อืม
และการกะระยะเรื่องทัศนวิสัยก็อาจจะเป็นปัญหานิดนึง
อ่า
แต่ถ้า Swift มันก็จบ
ครับ
Swift มือสองราคาไม่แรงโอเคแต่
อืม
March เนี่ยรถมันก็จะ
โหมัน
มันไม่ใช่กองแก๊งนะจริงๆ March มันเป็นรถที่ใช้ได้ในระดับราคาของมันเพียงแต่ว่า March จะหาสภาพดีๆมันยาก
ใช่ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่คนซื้อมาก็คือคิดแบบคุณนะฮะก็คือใช้กันแบบถูลู่ถูกลางไม่ค่อยสนใจอะไรเสร็จแล้วก็ชนมั่งอะไรมั่งแล้ว March เนี่ย <coughs> บางคันเขาแก้เรื่องพัดลมแอร์มาหรือยัง
แล้วรถเช่าก็เยอะด้วย
เออ นะฮะ
คือรู้สึกว่า March มันมีตัวเลือกในตลาดเยอะแต่สภาพรถมันไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่โน้ตเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนซื้อมาเนี่ยปล่อยออกมาอยู่ประมาณหนึ่งเพราะมันทนความอืดไม่ไหวแต่จริงๆรถมันใช้ได้
อืม
นะแล้วก็ถ้ายังขับรถไม่ค่อยเก่งมากอ่ะโน้ตเป็นทางเลือกที่น่าสนใจขึ้นมา
ครับ
ตอนนี้มันเหลือผมว่ามันเหลือ Swift กับ Vios
แต่ถ้าเป็น Swift กับ Vios ต้องรู้ Vios ปีไหน
Vios ก็ต้องเป็นตัว gen
อย่างน้อย 2013 ขึ้นมาจะดีก็คือ gen
อ่าใช่
อ่า
สุดท้ายจะดี
ก็ได้อยู่แล้วล่ะ 300,000อ่ะ
อ่า
ถ้า gen สุดท้าย Vios อะโอเค
ได้อยู่
ซ่อมบำรุงง่ายราคาไม่แรงอัตราเร่งโอเคพวงมาลัย
อืม
ครับ
อาจจะไม่ได้ดีนะแต่ว่าไม่ได้ดีเท่า Swift แต่อย่างน้อยคุณใช้ชีวิตแล้ว 1,500 มันก็โอเคกว่า
ก็
แล้วพันแรกด้วยเผื่อชนเผื่ออะไรอย่างเงี้ยผมว่าหาอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็โอเค
ครับ ครับยังไม่แข็งเท่าไหร่ก็โอเคนะ
Vios ไป
Vios ดีกว่า
คุณ
Vios เคดี Vios